ตอนนี้ ก็ใกล้จะสิ้นเดือน 11 ปี 2568 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายนะคะ รีบไปเช็ค statement ของตัวเองดูนะคะ ว่าเงินเข้าของเรานี่ถึง 1.8 ล้านแล้วหรือยังคะ ถ้า ถึงแล้วนะคะ รีบไปจดแวตด่วนๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะโดนเบี้ยปรับและเงินเพิ่มนะคะ คืออะไร นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า คุณถึงแวต 1.8 ล้านแล้วเนี่ย จะต้องไปจดภายใน 30 วัน ไม่งั้นโดนค่าปรับ 2,000 บาทนะคะ แล้วคุณก็จะโดน เบี้ยปรับ 1 เท่านะคะ และ 1.5% ต่อเดือน แต่หลายๆที่ก็อาจจะมีการขอลดได้นะคะ ก็ จ่ายภาษีแล้วก็ จดเข้าแวตไปเลยนะคะ จบกันนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ